ไปพี่เอาขึ้นรถก่อนเลยขึ้นรถก่อนเลย
เอาขึ้นรถก่อนตัวหนึ่งเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาขึ้นรถก่อนเลย อู้
มันไม่ใช่หมาเฮามันนี่เฮาเข้าไปมัดบ่ได้ไงเข้าไปมัดเดี๋ยวมันจะกัดเฮากะ
มันกัดแต่ยอมปล่อยไหนล็อกไว้เลยเนี่ย
ตายครับตายตายแล้วนะตอนนั้นนะ
โอ้เฮ้ย ช่วยก็ช่วยไปได้เนี่ย
ช่วยมาได้อะ
มาเลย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  มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาเลยมาเลย มาก่อนเลยมาก่อนเลยมาเลย
เอาสอดใต้คอมันอย่าเอาใส่นั้นเอาใส่ใต้คอมัน
มาเลยมาเลยมาก่อนมา
มัดก่อนมัดก่อน มัดเลยมัดเลย
มาก่อนมาก่อนมาเลยมาเลยพี่เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกมาเลยมาก่อนเลย มาเลยพี่มาเลย
โอ้ย
เดี๋ยว พี่มัดคอพี่มัดคอ พี่มัดก่อนมัดคอหมาตัวนี้ก่อน